แม่เรียกละ ทีนี้พอเปลี่ยนสคริปต์ไหมคือให้น้องอ่ะออกไปกับแม่ แต่ว่ายายก็ไม่รู้ พอมันออกไปจังหวะที่เพลงพอออกนะโอ้ยไม่ค่อยเอากับว่าอยู่ จับมือกันบักโดนสิออกไปได้กะอันนมอาดกะบะดันไว้ดันไว้เพิ่นได้ศูนย์ <laughs> ใส่นอ คนนอ นี่ใส่นอ เอ้า ไหนอ่ะ ฮะ คนอยู่ไหน
แม่เต้นเลย
อ๋อให้แม่เต้นเลยเหรอ โอ้โห
ไม่ใช่เพลงนี้
เจ้า
แม่เป็นหลังไหน
ฮะ
ทางหลังไหน
นี่ไง เด็กๆอยากเจอใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อใช่
หายเลยให้แม่ทำให้ ยายทำให้เป็น
แต่มาอยู่ด้วยกัน
โอ้มาดูด้วยกันนะเบาเสียงยังไงแม่ ถ้าสมมติว่าบอกโอ้นี่ไง นี่มันอยู่ฝั่งนี้
เข้ามาฝั่งนี้เหรอ
อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้
ไม่ แต่มาดูด้วยกัน
<laughs> จ้ายายดูอยู่ จุ๊บเหรอ เก่งจัง ตูไหลก็ ตูไหลก็
อันเขียว
คนดูเท่าไหร่ไม่รู้
คือเก่า
เปิดไฟข้างนอกด้วยเหรอหนู ใช่เลยนะ
นี่ พี่แตน
ไฟข้างนอกหรอจ๊ะ
อยู่นี่ประทับได้
ไหน โอ้โหใส่ลุงเหรอ
พี่แตน
ลูกกซิกาซิชิ Are you ready?
อยู่นี่พอทำได้
Are you ready? What's your name?
เพชร ไหน เห็นไหม ไหน
My name is Ploy.
อาจารย์เราไปไดูเราไปเรียนทุกคน
อะไรนะ อ๋อจะสลับกันเหรอ
เราวัน
สลับกันเหรอ สลับกัน โอ้โอเคได้ได้ได้สลับกันนะ
พลอยปูยี่ชาย
อาจารย์ปล่อยให้หน่อย
ปล่อยให้หน่อยเหรอ ตรงนี้เหรอคะ What's your name?
ดู
หนูตอบยายสิ My name is
มาเรียนอีก
เพชรปุริสายค่ะ
แดนนอน
โอ้จ้าจ้า
มาหน่อย ลูกกระตุ้น
โอ้ได้ไงดูการ์ตูนเหรอคะ
ข้าวเข็มกระเตือ
การ์ตูนเหรอ การ์ตูนสีชมพูเหรอคะ
เนี่ย
เนี่ย ตัวอะไรเอ่ย นี่ลูก
โอ้ย
โอ๊ย รำคาญยายเหรอโอ๊ยพอนะ โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข่อยหอมดูอะไร รำคาญข่อย วาย โอ้ยพอนะ หนูไปสระผมกับแม่นะ
ได้
ร้านเสริมสวยอ่ะ
หนูถอดทิ้งแล้ว
ยังยายไม่ได้สระ ยายอาบให้เฉยยายไม่ได้สระตอนเช้านี่ ยายว่าจะสระให้หนูสายๆหน่อย สระแล้วก็นอน ไม่สายตอนไหนเนี่ย
อาจารย์
จ้า
ปวดช่วยบอยทำไม
อะไรนะลูก เสียงเหรอ
ไม่เสียงเลย
อ๋อนี่ค่ะเสียงอยู่ทางนี้เสียงอยู่ทางนี้ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้เสียง
เอาไม่เสียง
ไหนยายดูซิ ดูซิยายดูซิแบตจะหมดแล้วลูก แฟนใหม่สิ
โอ๊ย
แฟนใหม่ดู
โอ๊ยอย่ามายุ่งของพลอยสิ
โอ้โห ก็ได้ค่ะไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งค่ะ อย่าเรียกยายอีกนะ โอเคไหม
มาดูของน้องเพชร
ไหนคะ ดูกับน้องเพชรเนาะ
มันดูมันเป็นผีเนาะ ไม่ของไม่ทำ
อะไรเนี่ยผ้าห่มบังคน ผ้าห่มบัง
เย่ ที่อยู่ไรเขต จริง
S U O S โอ้โห
ภาษาที่แต่งแก้ม
โอ้ยฮะ ไอ้แม่แตนกัน สองคนเลยอยู่ด้วยกันเลยนะ หนูชื่อเด็กหญิง พลอยปุริสายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปุริสายค่ะ วันนี้กำลังเข้าโรงเรียนอยู่นะคะ เรียนภาษาอังกฤษค่ะ
My name is
My name is พลอยปุริสาย เพชรปุริสาย อันลอตเตอรี่ยังไม่ได้แกะตังเลยนู่นอยู่หลังตู้นู่น ลอตเตอรี่แม่ ก็จะทำให้หนูใส่แล้วให้หนูไปขายลอตเตอรี่ให้ยายยายจะซื้อลอตเตอรี่หนูอะ โอ้เฮ้ยผีหลอกเหรอ ใครอะ เหรอ น้ำลายใคร น้ำลายใครน้องเพชรทำไมทำน้ำลายหล่นล่ะลูก โอ้ย เอา เปื้อนเลยเปื้อนที่นอนแม่เลย โอ้
พี่แตน
จ๋า
พี่เล่นท้าได้เหรอ เดี๋ยวไปไปนอนนอนนอนเดี๋ยวไปเอาใหม่
อะไรนะ
แก็บมาแล้ว
เก็บมาแล้วเหรอของแม่เหรอคะ
แม่ แม่ดูแลแม่
เพชรทำไมเล่นอย่างนี้อะลูกไม่เอานะ
แม่ดูแลแม่
มันสกปรกอ่ะ
แม่ดูแลแม่
เต็มผมหมดเลย
ไม่มี
เนี่ยผมเปียกหมดเลย
เนี่ยเราคุณ
เดี๋ยวน้ำลายสิ
อุ้ย
น้องฟังยายนะ เล็บยาย
มี ตัว มีจะจริง
เล็บยายเจ็บเลยอ่ะ ยายปิดไลฟ์ก่อนนะไม่มี หนูดูโทรศัพท์อ่ะ ยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะ อ๋อแบตยายก็จะหมดด้วย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะหน่อยได้ไหมคะ เนี่ยแบตยายจะหมดเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน
โอ้
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมอะไรนะลูก พี่พลอย
อะไรนะ
อย่าลืมอะไรนะพูดก่อน
ขอบคุณผู้ชายช่วยเจเพด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ลืมกดไลค์ช่วยพลอยเพชรด้วยนะ
บ๊ายบาย <laughs>